สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาแนะนำวิธีการทำพวงกุญแจ จาก shrink plastic นะคะ พลาสติกที่หดได้ แล้วก็ ใช้เคลือบด้วยเรซินอีกทีนะคะ ออกมาจะเห็น งานน่ารักน่ารักเงาเงาแวบวับวับวับแบบนี้นะคะ อุปกรณ์ที่ใช้ก็มี shrink plastic ขนาดไหนก็ได้นะคะ โดยมากมันจะมีหน้าหน้าที่อ่าเป็นเงาเงากับหน้าที่หยาบหยาบ เราจะทำบน ด้านที่หยาบนะคะ ลงสี กับลงเส้นที่ด้านที่หยาบนะคะ แบบนี้ แล้วก็ ส่วนอุปกรณ์อื่นก็จะมี ดินสอ ยางลบ ดินสอ ยางลบ ปากกาตัดเส้นนะคะ Sharpie หรือ Pentel ก็ได้นะคะ ที่เจาะกระดาษเอาไว้เจาะ แล้วก็กรรไกรตัด ส่วนอุปกรณ์เรซินนี่ก็จะคุยกันตอนหลังนะคะ หลังจากตอนตอนที่จะเริ่มทำเรซินนะคะ ใครจะใช้ปริ้นมาจาก inkjet ก็ได้สำหรับรูปที่จะทำนะคะ แต่ว่าส่วนตัวนี้จะวาดเอาแล้วก็ลงสีด้วยมือ ค่ะ จะขออธิบายเรื่อง shrink plastic นะคะ shrink plastic เนี่ยเวลาโดนความร้อนแล้วเนี่ยมันจะหด จะหดตัวลงนะคะ ขึ้นอยู่กับยี่ห้อด้วย ส่วนมากจะหดตัวเล็กลงประมาณ ห้าสิบถึงหกสิบเปอร์เซ็นต์ ดังนั้นเวลาเราเขียนแบบเราวาดแบบเนี่ย ให้คำนวณขนาดใหญ่กว่าขนาดที่เราต้องการประมาณเท่าหนึ่งนะคะ สมมติว่าเราต้องการขนาดแบบมาขนาดห้าเซนเราก็อาจจะต้องวาดแบบขนาดสิบเซนนะคะ ใหญ่กว่าประมาณเท่าหนึ่ง แล้วก็เวลามันโดนความร้อนแล้วเนี่ยมันจะหดตัวแล้วก็ มีความแข็งแรงมากขึ้นนะคะ นี่คือ shrink plastic อันนี้เป็นงานที่ร่างไว้แล้วนะคะ มีข้อแนะนำอย่างหนึ่งก็คือเวลาลงสีเนี่ย ให้ลงอ่อนจาก ความเป็นจริง หมายถึงว่าลงอ่อนจากสีที่เราต้องการนิดนึงนะคะ เพราะเวลา พลาสติกมัน เข้าเตาอบหรือว่าอบออกมาแล้วเนี่ยสีมันจะเข้มกว่าปกติ ดังนั้นสีต้องจะต้องอลงไม่ให้เข้มเข้มเกินไปนะคะ ก็มา ลงสีกันเลย ลงสีเสร็จแล้ว เล็ก ด้วย Sharpie เสร็จแล้ว จะให้ดู เสร็จแล้วนะคะ ก็กำหนด ตำแหน่งที่จะตัด หัว จะจะตัดตรงนี้ด้วยก็ได้ แต่บางนี้จะ เจาะรูสำหรับร้อยกุญแจนะคะ แล้วก็ ตัดได้เลย เจาะกระดาษ ตรงตำแหน่งที่เรากะ ถ้ามีแบบนี้ก็จะง่ายนะคะ เจาะง่าย แต่ถ้าใช้ที่เจาะกระดาษแบบทั่วไปก็จะกะยากหน่อย ได้ออกมาแล้ว ขั้นตอนต่อไปนะคะ ก็คือเอาชิ้นงานเข้าเตาอบนะคะ สิ่งที่ต้องมีก็คือเตาอบหรือว่าที่อบขนมปังหรือว่าที่ปิ้งขนมปังก็ได้นะคะ มีถาดรอง รองด้วยกระดาษห่อขนมด้วยก็ดีนะคะ มีชิ้นงานแล้วก็ไอ้นี่มีไว้อะไรก็ได้นะคะ ที่มันแบนๆเรียบๆมีน้ำหนักนิดนึงสำหรับ ทับชิ้นงานให้มันเรียบเวลาเอาออกมาจากเตาแล้ว แล้วก็ถุงมือนะคะ หยิบสำหรับจับความร้อนจับจับร้อนๆได้ออกจากเตานะคะ มันจะหดตัวเข้ามานะคะ มันจะโค้งงอไงก็ไม่ต้องตกใจ มันจะหดตัวรอจนมันเกือบเกือบจะแบน แบน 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 เป็นราบ แล้ว แล้วก็เอาออกนะคะ ได้ชิ้นงานแล้วก็หาไอ้นี่ เอาไอ้นี่กดทับ เสร็จแล้วนะคะ ออกมาเรียบร้อย อบมันเรียบร้อยมีเสียหนึ่งชิ้น เนื่องจากเอาเข้าพร้อมกันสองตัวแล้วก็ <laughs> ควบคุมเวลาไม่ได้ เสียหนึ่งอัน อยากจะบอกอีกนิดนึงนะคะว่าการเขียนแบบตามแนวกระดาษเนี่ยมีผล ถ้าเขียน เขียนแบบตามแนวเนี่ย แนว แนวนี้นะคะ มันก็จะออกมาประมาณนี้ เหมือนค่อนข้างจะเหมือนแบบ แต่ว่าถ้าเขียนตามแนวยาวอย่างนี้นะคะ มันก็จะออกมา ยาวๆหน่อยก็ระวังตัดสินใจเวลาเวลาที่จะร่างแบบว่าจะเอาแนวไหนนะคะ น่าจะเป็นแนวนี้น่าจะดีกว่าแนวนี้จะออกมายาวๆ เห็นว่าต่างกันทั้งที่แบบ เหมือนกัน นะคะ จริงๆจะจบ ชิ้นงานตอนนี้เลยก็ได้นะคะ ทำเป็นพวงกุญแจได้เลย นี่ด้านหลัง นี่ด้านหน้า นะคะ ก็ใส่พวงกุญแจได้ ถ้าสำหรับคนที่ไม่อยากทำเรซินต่อก็จบตรงนี้ได้เลยค่ะ ได้พวงกุญแจอันหนึ่งเรียบร้อยนะคะ ในส่วนของเรซินนะคะ ก็จะมีส่วนตัวเราจะใช้ อีพ็อกซี่เรซินนะคะ สองส่วนผสม มันมีส่วน A กับส่วน B แล้วก็ผสม สองต่อหนึ่งนะคะ แล้วก็ที่ที่จะต้องใช้ก็มีถ้วยผสมนะคะ ไม้พาย จริงๆไม้พายไม่มีใช้ ใช้ตะเกียบแทน แล้วก็ควรจะมีเครื่องชั่งนะคะ ตวงให้ได้ ขนาดที่ ที่เหมาะสมนะคะ แล้วก็มีถุงมือ ต้องใส่ถุงมือนะคะ กระชับหน่อยแล้วก็ดี แล้วก็ อันนี้ไว้ใช้ใช้ ตกแต่งชิ้นงานเขี่ยเรซินนะคะ แล้วก็มีหน้ากากใส่ก็ดี ไม่ไม่มีก็ลองหาใส่หน้ากากธรรมดาก็ได้ เอาเอาเท่าที่มีนะคะ แล้วก็อันนี้ เอาไว้ปิดชิ้นงานกันฝุ่นลงนะคะ หลังจากจบงานเรซินแล้วค่ะ อีกอย่างที่ต้องมีสำหรับคนที่จะทำงานเรซินนะคะ ก็คือปืนพ่นไฟหรือว่าใช้ไอ้นี่ก็ได้นะคะ ไฟแช็ก ที่เป็นแบบมีหัวพ่นแบบนี้สะดวกดีเหมือนกันสำหรับชิ้นงานเล็กๆนะคะ ปรับหัวพ่น ปรับความแรงไฟได้นะคะ สะดวกดี ใช้ไฟแช็กนะคะ ไล่ส่งอากาศ ก็มาดูตัวอย่างงานที่เสร็จเรียบร้อยนะคะ ผ่านไป ประมาณหนึ่งวัน แต่ว่า ระยะเวลา เคียวเขาเรียก cure time ที่เวลาที่มันงานจะแห้งแบบจับแล้วไม่เป็นนิ้วมือจริงๆ บางทีมันขึ้นอยู่กับ ยี่ห้อของเรซินนะคะ บางบางทีมันเขาบอกว่า สิบสอง ชั่วโมง แต่ สิบสอง ชั่วโมงแล้วจับแล้วยังเป็นรอย นิ้วมือก็อาจจะต้องรอต่อไปสักสักหนึ่งวันน่าจะดีอะค่ะนี่งานที่เสร็จเรียบร้อยแล้วลองดู เคลือบ ตัวอย่างนะ เคลือบเรซินแล้วก็จะเงานูนสวยนะคะ ดูดูดี <laughs> ดูดีขึ้นมาเลย ด้านหลังจะเป็นงานวาดของเราเคลือบด้านหลังเคลือบด้วยน้ำยาวานิชก็ได้นะคะ น่าจะดี น้ำยาวานิช ลองให้ลองดู ติดเนอร์ ดูเรียงนะ โอเค สวยงาม ก็ไม่มีฟองอากาศนะคะ ดูแล้วก็ ไม่มีฟองอากาศ ให้ดู อันนี้ตัวที่คิดว่าเสียมันก็โอเคนะคะ ออกมาโอเคเหมือนกัน หลังจากได้งานแล้วนะคะ แล้วก็เตรียมตัวประกอบร่างกับพวงกุญแจให้เป็นพวงกุญแจนะคะ ก็มีอาจจะต้องมีห่วงที่จะต้องมีเพิ่มนะคะ เพื่อประกอบร่าง แล้วก็มีคีม นะคะ เสร็จแล้วนะคะชิ้นงาน ห่วงนี่หาซื้อได้ตามออนไลน์นะคะ เลือกขนาดที่พอเหมาะที่ที่ต้องการนะคะ เรียบร้อย ถ้ามีคำถามก็ ถามได้นะคะ ขอบคุณค่ะ